สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับผมมีความตั้งใจที่จะทำขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสถึงการสื่อสารของอาชีพขับรถไฟที่อเมริกา คือการขับรถไฟเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ยาก ส่วนที่ยากที่สุดก็คือในเรื่องของการสื่อสารนะครับ เราต้องมีการสื่อสารกับทางศูนย์ปฏิบัติการ เราเรียกว่า แอล ซี ซี แอล ซี ซี ย่อมาจาก Link Control Center นะครับ เขาจะมีอำนาจเหนือทุกสิ่งในการที่จะสั่งงานเราว่าให้เราทำอะไร เพราะว่ารางรถไฟที่เราขับไปเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มันจะเป็นการประกาศอย่าง broadcast นะครับ แล้วก็เป็นการประกาศเจาะจงเฉพาะรถไฟเรา เราจะต้องทำตามคำสั่งเขา ถ้าเราทำผิดพลาดเนี่ย มันหมายถึงชีวิตของคนอื่นนะครับ แล้วก็หมายถึงอาชีพการงานเราด้วย เราไปฟังกันนะครับว่าความยากของการสื่อสารเนี่ยเป็นยังไง ผมจะตัดมาแค่ส่วนหนึ่งของ เอ่อ ของวันนั้นเท่านั้นเองนะครับ ไม่ทั้งหมด แล้วก็ลองไปฟังดูกัน จะไม่เอาหน้าผมเนี่ยลงตลอดทั้งคลิปนะครับ ไม่งั้นคงน่าเบื่อแย่ เราไปดูวิวต่างๆที่ผมไปเที่ยวมาสวยๆกันนะครับ ดูวิวไปด้วย แล้วก็ฟังผมไปด้วย ไปชมกันครับ
ก่อนอื่นต้องบอกสถานการณ์ของวันนั้นก่อนนะครับ คือวันนั้นเนี่ยระบบค่อนข้างยุ่งเหยิงนิดนึง เพราะว่าเขามีการ test ระบบทำให้เลขรถไฟที่ระบุในตารางเวลางานกับเลขรถไฟที่เราจะขับจริง เลขหมายมันอาจจะไม่ตรงกันได้ เราต้องเช็คกับทางศูนย์ก่อนนะครับ อ้าวเริ่มกันเลย
Operator at the shack to North Control.
Operator at the shack.
Yeah, my duty is uh, twenty-four on train fifteen at eleven thirty-eight. Do I get on that train?
Receive. Stand by.
อันนี้เป็นคำพูดเริ่มแรกของวันเลยนะครับ ที่ผมคุยกับศูนย์ปฏิบัติการ ตอนนั้นผมอยู่ที่ Relief Shack นะครับ เป็นจุดที่แลกเปลี่ยนคนขับรถไฟด้วยกัน ผมก็บอกเขาเลยว่า duty ของผมเนี่ยเบอร์ ยี่สิบสี่ รถไฟหมายเลข สิบห้า ผมต้องขึ้นเวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบแปด นาที ผมจะต้องขึ้นรถไฟหมายเลขนี้หรือเปล่า เขาก็เลยบอกว่า โอเค เดี๋ยวเขาเช็คให้
Train fifteen operator, what's your relief time?
Train fifteen operator thirteen twenty-three.
Receive. Um, train fifteen operator, we'll have you get off at the relief shack and let the operator take over train fifteen, and we'll have you pick up your work.
fifteen acknowledged.
วิทยุนี่ก็เป็นการพูดแบบกระจายเสียงนะครับ คือพูดไปเนี่ยก็ broadcast ทุกคนได้ยินหมด ทางศูนย์เนี่ยเขาก็เลยถามรถไฟหมายเลข สิบห้า ว่าคุณหมายเลข สิบห้า คุณเลิกงานกี่โมง เขาก็บอกว่าเลิกเวลาบ่ายโมงยี่สิบสามนาที เขาก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวเราจะให้คุณเนี่ยจอดที่จุด relief shack แล้วก็ให้คุณลง แล้วก็ให้ operator ซึ่งก็คือผมเนี่ยขึ้นรถไฟแล้วก็ปฏิบัติการต่อ ส่วนคุณหมายเลข สิบห้า คนเก่าเนี่ยก็จะไปทำงานตัวต่อไปที่ตรงกับหมายเลขของเขา เขาก็ตอบมาว่าโอเค รับทราบ พอหมายเลข สิบห้า มาถึงปุ๊บ เขาก็จอดมารับผม ตัวเขาก็ลงไป แล้วผมก็ขึ้นไปขับปฏิบัติการ ขับไปถึงสถานี Mount Baker นะครับ อย่างแรกที่ผมต้องทำก็คือ ผมก็ต้องโทรรายงานตัวว่าผมได้ขึ้นมาขับรถไฟแล้ว พร้อมที่จะปฏิบัติการรับทราบในเรื่องของ Train Order คำสั่งของวันนี้ว่ามีอะไรบ้าง การรายงานตัวก็ตามนี้นะครับ
Duty twenty-four to South Control.
Uh, was that uh, duty twenty-four calling?
Yes, duty twenty-four, train fifteen, southbound Mount Baker. I read and understood train order. Special instruction for version Alpha. Train order one active. And uh, right now H A time is two thirty.
Okay, uh, you are clear to proceed in thirty seconds. Relief time is eleven fifty.
ก็การรายงานตัวก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือบอกว่าผมชื่ออะไรหมายเลขอะไร อันนี้ผมละไว้ในคลิปนะครับ แล้วก็บอกว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เวอร์ชันของ Train Order ก็คือคำสั่งของแต่ละวันเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไร ผมก็เป็นบอกเวอร์ชัน Alpha แล้วก็บอกว่าตอนนี้นะ เอช เอ time เป็นเวลา สอง นาทีกับ สามสิบ วิคำว่า เอช เอ time เนี่ยก็คือ Headway Timer คือจะบอกว่ารถไฟคันหน้ากับตัวเราเนี่ยห่างกันอยู่กี่นาที คือตอนนี้มันห่างอยู่ที่ สอง นาที สามสิบ วิ เขาก็บอกผมมาว่า โอเค ให้ผมรออีก สามสิบ วินาทีถึงจะออกไปได้ แล้วก็บอกว่าผมรายงานตัวเวลา online time ก็คือเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบ นาที พอผมรอ สามสิบ วินาทีเสร็จปุ๊บ ผมก็ขับต่อไป สักพักหนึ่งผมก็ได้ยินเสียงวิทยุประกาศออกมาเหมือนกัน มาจากรถไฟที่ตามอยู่ข้างหลัง เขาก็พูดตามนี้นะครับ
Train sixteen southbound at Mount Baker at two twenty-five on the headway timer.
Train sixteen, clear to proceed in thirty seconds.
Train sixteen acknowledged, proceeding in thirty seconds.
รถไฟคันหลังเนี่ยก็คือหมายเลข สิบหก เขาก็บอกว่าตอนนี้นะ เอช เอ time คือรถไฟที่อยู่ระหว่างตัวเขาเนี่ยกับตัวผมเนี่ยอยู่ห่างกัน สอง นาที ยี่สิบห้า วินาที ทางศูนย์เขาก็บอกว่าให้คุณรออีก สามสิบ วินาทีถึงจะขับออกไป เขาก็บอกรับทราบ อันนี้ก็เป็นการขับรถไฟเที่ยวแรกนะครับ ก็ไม่มีอะไร ขับลงใต้ไปถึงสถานี Anchor Lake พอถึง Anchor Lake ก็พักแป๊บหนึ่งแล้วก็ขับรถไฟสายใหม่ที่จะขับขึ้นเหนือ รถไฟหมายเลขใหม่ก็คือหมายเลข สิบหก ครับ ช่วงที่ผมขับอยู่ก็ได้ยินเสียงศูนย์เรียกมาทางผมตามนี้
Control train sixteen.
Train sixteen southbound milepost six point eight.
Uh, sixteen, sweep speed to Rainier Beach. Call from Rainier Beach before proceeding.
sixteen acknowledge sweep speed to Rainier and call from Rainier.
ศูนย์ก็คือเรียกรถไฟหมายเลข สิบหก รถไฟผมเป็นรถไฟหมายเลข สิบหก พอผมได้ยินปุ๊บผมก็ต้องตอบเขาว่านี่ผมรถไฟหมายเลข สิบหก อยู่ที่จุด Mile Post หกจุดแปด เขาก็เลยบอกว่าให้คุณขับด้วยความเร็ว Sweep Speed คำว่า Sweep Speed ก็คือขับรถไฟด้วยความเร็วห้ามเกิน ยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง ไปให้ถึงสถานี Rainier Beach แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้โทรไปหาเขาเมื่อไปถึงที่สถานี Rainier Beach ผมก็ตอบ repeat คำพูดเข้าไปว่าโอเค เข้าใจแล้วว่าให้ขับรถไฟด้วยความเร็ว Sweep Speed แล้วก็พอไปถึงที่สถานี Rainier Beach ให้ติดต่อกับทางศูนย์
Train sixteen northbound call from Rainier Beach.
Train sixteen, you are clear to place your call and proceed.
sixteen acknowledged.
พอไปถึงสถานีเรเนบีชปุ๊บผมก็บอกว่าตอนนี้ผมอยู่สถานีเรเนบีชเขาก็บอกเบอร์สิบหกให้กดปุ่ม call ได้เลย ปุ่ม call ก็คือเป็นปุ่มที่เรากดปุ๊บมันจะควบคุมไฟจราจรให้มันเป็นไฟเขียวให้รถไฟไปต่อได้นะครับ ก็กดเลย
sixteen, can I resume regular speed or still sweep speed?
sixteen, uh, regular op speed. Once you reach Othello, you're clear to place your call. You'll be clear after you get your signal to proceed, but you get to O T O four N north to bypass that signal and Willow signal per rule book at ten miles an hour.
Train sixteen, acknowledge.
ก่อนที่ผมจะขับออกไปเนี่ยผมก็ถามเขาว่าผมสามารถขับด้วยความเร็วปกติได้ไหม หรือว่ายังต้องขับด้วยความเร็ว sweep speed ที่ ยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมงอยู่ เขาก็บอกว่าขับได้ด้วยความเร็วปกติได้เลย แต่ว่าอันนี้นะครับเป็นจุดสำคัญเลยเขาบอกคำสั่งมาว่า เมื่อคุณไปถึงที่โอเทโลแล้วเนี่ยให้คุณสามารถกดปุ่ม call เพื่อบังคับสัญญาณไฟจราจรได้เลย เมื่อคุณได้รับสัญญาณให้คุณสามารถ proceed ก็คือไปต่อได้ ก็คือต้องได้รับสัญญาณอนุญาตให้ไปก่อนถึงจะไปได้นะครับ พอไปแล้วเนี่ยขับต่อไปอีกช่วงหนึ่งจะมีจุดหนึ่งที่เรียกว่า โอ ที โอ สี่ เอ็น ตรงจุดตรงนี้เขาเรียกว่าจุด interlocking เขาบอกว่าให้คุณสามารถที่จะ bypass ได้ คือจุดตรงนี้นะครับ ปกติมันจะเป็นสัญญาณบอกให้เราสามารถไปได้ แต่วันนี้จุดที่เรียกว่า โอ ที โอ สี่ เอ็น เนี่ย จุดนี้สัญญาณจราจรมันเสียครับ มันขึ้นเป็นสัญญาณไม่ให้รถไฟไปตลอดเวลาครับจุดนี้ แต่ว่าทางศูนย์เนี่ยเขา bypass เรา คืออนุญาตให้เราขับผ่านจุดที่ห้ามไปนี้ได้ เขาก็บอกว่าให้คุณสามารถผ่านตรงนี้ไปได้ แล้วหลังจากที่ผ่านไปแล้วเนี่ยก็จะเจออีกถนนหนึ่งชื่อว่า Willow ให้คุณสามารถที่จะ bypass สัญญาณจราจรที่ห้ามคุณไปเนี่ยให้คุณสามารถไปได้ แต่ว่าให้ทำตามกฎตามที่คุณเรียนมาก็คือ bypass per rule book ก็คือขับด้วยความเร็วช้าๆ แล้วก็ให้มองด้วยความระมัดระวังพร้อมกับบีบแตรด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะผ่านจุดจุดนั้นไป ด้วยความเร็ว สิบ ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ พวกนี้เราต้องฟังเขาดีๆ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ตอบว่า train sixteen acknowledge ก็คือพอเราตอบเขาว่า acknowledge เนี่ยหมายความว่าเรารับทราบ อันนี้คือความรับผิดชอบเป็นของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราไปบอก acknowledge มั่วๆซั่วๆโดยเราไม่เข้าใจ แล้วเราไปทำฝืนไปเนี่ย อันนี้ผิดกฎเลยนะครับ อาจจะมีผลขั้นรุนแรงถึงไม่สามารถปฏิบัติงานนี้ต่อได้เลยนะครับ ร้ายแรงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญ หลังจากนั้นผมก็ขับรถไฟไปเรื่อยๆนะครับ ขับขึ้นเหนือ แต่ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาทำการ drill ก็คือมีการ test ระบบหลายๆส่วน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางสถานีลินวูดเนี่ยกำลังจะเปิด เขาก็ต้องทำการ test พอทำการ test เนี่ยระบบหลายๆอย่างเขาก็ยังไม่พร้อม รถไฟเนี่ยก็ยังมีการขับรวนกันไปหมด พอผมขับขึ้นเหนือไปเนี่ย ตอนนั้นมันมีการแบบติดขัดกันนะครับ เขาก็ให้รถไฟวิ่งกันเป็นแบบเป็นช่วงๆ วิ่งช่วงหนึ่งหยุดช่วงหนึ่ง อันนี้ตอนนี้ผมใกล้ถึงสถานีโรสเวลล์นะครับ ผมก็ได้ยินคำสั่งหนึ่งมาตามนี้นะครับ
sixteen, hold and call from uh, Roosevelt.
Seen and
ทางศูนย์ปฏิบัติการบอกว่าเบอร์ สิบหก ให้คุณจอดที่สถานีโรสเวลล์แล้วก็โทรเข้ามา ผมก็บอกรับทราบ แล้วผมก็โทรเข้าไปตอนที่ผมถึงสถานีนะครับ
Train sixteen call for Roosevelt North.
sixteen, uh, stand by. fifteen, are you moving?
Train fifteen, at Northgate.
All right, is your train swept?
Uh, no, they're still holding the doors.
Receive link, uh, disregard. sixteen, call me in two minutes.
คือตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันเหมือนกับโดมิโนนะครับ คือรถไฟที่อยู่ก่อนหน้าผมเนี่ยมันเป็นหมายเลขสิบห้า จริงๆหมายเลขสิบห้าเนี่ยมันก็เป็นรถไฟที่ผมขับลงใต้มาเที่ยวที่แล้วนะครับ พอผมถึงสถานีปุ๊บ ช่วงนั้นผมเบรกก็จะมีเจ้าหน้าที่รถไฟมาขับรถไฟหมายเลขสิบห้า ขับขึ้นเหนือไปช่วงที่ผมเบรก พอผมเบรกเสร็จปุ๊บผมก็ขับหมายเลขสิบหก ตอนที่ขับหมายเลขสิบหกเนี่ยตอนที่ขึ้นเหนือเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โรสเวลล์ ไอ้หมายเลขสิบห้ามันก็อยู่หน้าผมมันเป็นโดมิโนไปกันไม่ได้ เพราะรถไฟมันติดติดขัดเป็นช่วงๆนะครับ เขาก็เลย ติดต่อไปที่หมายเลขสิบห้า ถามเจ้าหน้าที่ Security ว่าตอนนี้เนี่ยรถไฟได้ทำการ sweep เสร็จหรือยัง คำว่า sweep รถไฟเนี่ยคืออย่างนี้นะครับ เป็นการให้ Security เข้ามาเช็คทุกโบกี้ว่าจะต้องไม่มีผู้โดยสารเหลืออยู่ในนั้น หลังจากนั้นเนี่ยจะทำการขับขึ้นเหนือไปก็จะมีสถานีอยู่ สี่ สถานีนะครับ ที่ยังไม่เปิดให้บริการ แต่ว่าเราจะต้องขับไปสถานีพวกนี้ เพราะว่าเราจะต้องทำการเทสระบบก่อนที่สถานีพวกนี้จะทำการเปิดบริการในอีกเดือนหน้านี้ ไอ้คำว่า sweep เนี่ยมันมี สอง ความหมายนะครับ ถ้า sweep speed เนี่ยคือขับรถไฟด้วยความเร็วไม่เกิน ยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ถ้าเกิด sweep the train เนี่ยก็คือเคลียร์ train ทุกโบกี้เลยว่าจะต้องไม่มีผู้โดยสารหลงเหลืออยู่ ทางศูนย์เขาก็ถามเบอร์หมายเลขสิบห้านะครับว่าตอนนี้ security sweep เสร็จหรือยัง ทางคนขับรถไฟหมายเลขสิบห้าเขาตอบว่ายังเลย ยังยังไม่เสร็จ ศูนย์เขาก็ถอนหายใจออกมานิดนึง เพราะมันมีรถไฟหลายคันจอดรอกันไปเป็นแบบโดมิโนนะครับ เขาก็เลยบอกผมว่าให้ผมโทรมาอีก สอง นาทีให้หลัง ผมก็บอกรับทราบ ในช่วงที่กำลังรออยู่เนี่ยก็ได้ยินคำสั่งประกาศให้กับรถไฟทุกคันตามนี้เลยนะครับ
All trains, all trains, all trains, all trains. We still have a presence uh, Othello Interlochen northbound only. All trains, all trains call from Othello Station northbound before proceeding. All trains, we have a malfunction signal. Signal O T O four N is not functioning as intended at this time due to the presence. Please, all train northbound call from Othello Station before proceeding. Time is thirteen thirty-two.
sixteen, clear to proceed.
sixteen acknowledged.
ถึงตรงนี้ก็มีทั้งคำสั่งที่ประกาศให้กับรถไฟทุกคัน แล้วก็คำสั่งที่บอกเฉพาะรถไฟของผมคันเดียวนะครับคำสั่งที่ประกาศให้กับรถไฟทุกคันเนี่ยเขาบอกว่า ตรงจุดที่เรียกว่า โอ ที โอ โฟร์ เอ็น เนี่ย ตรงนั้นเนี่ยสัญญาณมันมีการผิดพลาด เนื่องจากมี police activity บริเวณนั้นนะครับทำให้สัญญาณเกิดการผิดพลาด ก็คือรถไฟที่จะวิ่งทาง northbound เนี่ย ให้ทุกคนโทรมาจากที่สถานี Othello Station ก่อนที่จะขับออกไปทุกคัน อันนี้คือคำสั่งที่เขาประกาศให้รถไฟทุกคันต้องปฏิบัติการนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยทางศูนย์ที่คนหนึ่งเขาก็บอกผมว่ารถไฟหมายเลข สิบหก ไปต่อได้เลย ผมก็บอกว่ารับทราบ หลังจากนั้นผมก็ขับขึ้นเหนือไปนะครับ ไปถึงที่สถานีนอร์ทเกต พอถึงสถานีนอร์ทเกตปุ๊บผมก็ให้ผู้โดยสารทุกคนลง แล้วก็ให้ Security เนี่ยเข้ามา sweep รถไฟ ก็คือให้แน่ใจว่าไม่มีผู้โดยสารคนไหนหลงเหลืออยู่ เพราะว่าเราจะขับต่อขึ้นเหนือไปสถานีที่ยังไม่เปิดให้บริการเพื่อทำการ test ระบบนะครับ ช่วงที่ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ Security มา sweep รถไฟเนี่ย ช่วงนั้นมันก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับ ทางศูนย์เขาก็ติดต่อผมมาตามนี้
Train sixteen, has your train been swept?
Train sixteen, not yet. Uh, look like they they done, but I'm waiting for their signal.
Receive.
เขาถามผมว่ารถไฟผมเนี่ย sweep เสร็จหรือยัง ผมก็ตอบว่า เออ มันก็เกือบเสร็จแล้วนะ แต่ผมรอสัญญาณจากทาง Security อยู่ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ศูนย์ก็บอกว่ารับทราบ
Train sixteen, the train's been swept.
Okay, you're clear to proceed, clear to bypass signal N G, amber signal N G T four north, per roadblock, clear for street if needed.
Train sixteen ignores.
ศูนย์ปฏิบัติการก็บอกผมว่า โอเค ผมเคลียร์ที่จะขับไปต่อได้เลย แล้วก็ให้ผมเนี่ยสามารถที่จะบายพาสสัญญาณที่มันเขียนว่าไม่ให้ผ่านไปได้ ก็คือสัญญาณ เอ็น จี ที โฟร์ North นะครับ สัญญาณเนี้ยปกติเนี่ยมันจะต้องขึ้นว่าให้ผ่านไปได้ แต่วันนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณปิด มันบอกว่าห้ามผ่าน ศูนย์ก็บอกผมว่าให้ผมเนี่ยบายพาสผ่านไปได้เลย แล้วก็อนุญาตให้ผมขับโดยใช้โหมด Street Mode ได้ ก็คือเป็นโหมด Bypass นะครับ
Train sixteen, uh, hold for, actually, just stand by there.
Train train sixteen stand by at South Shoreline.
Uh, sixteen, go ahead and proceed. I'll get back to you.
sixteen acknowledged.
sixteen, call me from Montlake.
คำสั่งที่ได้ยินก็คือคล้ายๆกับแบบขับขับหยุดหยุดนะครับ คือขับไปช่วงนึงเขาก็บอกให้ stand by รอก่อน ขับไปช่วงนึงเขาก็บอกให้หยุดที่จุดนี้นะ คืออย่างที่บอกนะครับ ช่วงนี้มันเป็นการ test ระบบ การทำอะไรมันก็ยังไม่ค่อยราบรื่นติดติดขัดขัดๆนะครับ ก็คือขับกันอย่างแบบเป็นโดมิโนนะครับ หลายๆคันต่อๆกันไปเรื่อยๆ เราก็ต้องฟังคำสั่งให้ดี เพราะว่าทุกอย่างขับด้วย manual ขับมั่วๆไปฝ่าฝืนคำสั่งนี้มีบทลงโทษหนักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการสื่อสารการฟังเนี่ยสำคัญมากเลยว่า เขาจะให้เราขับไปต่อตรงจุดไหน หยุดตรงจุดไหนก็ต้องฟังให้ดีครับผม
sixteen call from Malik.
And sixteen, switch to the south cab. I'm gonna cross you over at one eighty-fifth.
ส่วนคำสั่งสุดท้ายที่เขาพูดให้ฟังเนี่ยก็คือ พอผมถึงสถานีเมาเล็กเนี่ยให้ผมออกจากหัวขบวนรถไฟที่ผมอยู่นะครับ แล้วก็เดินไปที่หัวขบวนท้ายสุดเลย เพื่อที่ว่าเราจะขับรถไฟแทนที่เราจะขับขึ้นเหนือ เราก็ขับลงใต้ โดยใช้หัวขบวนทางฝั่งท้ายนะครับ แล้วเขาจะให้เราขับลงมา แล้วมันจะมีจุดหนึ่งที่เรียก cross over ก็คือเราจะข้ามทางรถไฟจากเส้นทางที่วิ่งทางเหนือข้ามไปอีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่วิ่งไปทางใต้
And sixteen, are you in the south end?
Train sixteen, yes, I'm at South End Cap now.
Okay, proceed south in the north, crossing over at one eighty-fifth on proper signal.
Train sixteen acknowledge.
ตรงจุดนี้นะครับ ทางศูนย์ปฏิบัติการเขาก็ถามผมมาว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่หัวรถไฟทางฝั่งใต้แล้วหรือยัง ผมก็บอกว่าผมอยู่เรียบร้อยแล้ว เขาก็บอกว่าโอเคงั้นก็ให้คุณขับลงใต้โดยการใช้ track ที่วิ่งขึ้นเหนือ ก็คือไอ้รางรถไฟเนี่ยนะครับมันจะมี สอง ราง รางหนึ่งวิ่งขึ้นเหนือ อีกรางหนึ่งวิ่งลงใต้ ตอนนี้ผมอยู่รางที่วิ่งขึ้นเหนือ แต่เขาบอกว่าให้ผมขับลงใต้โดยใช้รางที่เป็นรางวิ่งขึ้นเหนือ และหลังจากนั้นเนี่ยจะไปถึงจุดที่เรียกว่า interlocking เบอร์ หนึ่งแปดห้า เขาจะให้ผมเนี่ย cross over ก็คือข้ามทางรถไฟจากรางรถไฟที่วิ่งขึ้นเหนือเนี่ยรถไฟจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง เป็นรางรถไฟที่วิ่งลงใต้ แล้วผมก็จะขับลงใต้ไป ผมก็บอกว่าผมรับทราบ
Train sixteen, hold for proper signal N G T two S, and then you're clear to bypass amber signal N G T twelve S per rulebook and depart Northgate at, uh, at about fourteen nineteen.
Train sixteen acknowledged.
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ขับลงใต้ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็มีคำสั่งมาจากศูนย์คำสั่งตัวนี้เนี่ยค่อนข้างพิเศษนิดนึง ก็คือมันจะมีสัญญาณอยู่ สอง ตัวนะครับ สัญญาณตัวหนึ่งเสีย สัญญาณอีกตัวหนึ่งไม่เสีย ตัวที่เสียเนี่ยเขาอนุญาตให้เราฝ่าสัญญาณตัวนี้ไปได้ แต่ว่าตัวสัญญาณที่มันไม่เสียเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้เราฝ่าสัญญาณนะครับ ให้เราดูสัญญาณจนกว่าสัญญาณจะอนุญาตให้เราผ่านไปได้ เราถึงจะผ่าน พูดง่ายๆก็คือมีสัญญาณสองตัว ตัวหนึ่งเขาอนุญาตให้ฝ่าสัญญาณ ส่วนอีกตัวหนึ่งผ่านไม่ได้นะครับ ต้องรอให้สัญญาณอนุญาตให้ผ่านจึงจะผ่านไปได้ ในรายละเอียดก็คือตามนี้นะครับ มันจะมีตัว เอ็น จี ที ทู เอส ตัวนี้เนี่ยสัญญาณไม่ได้เสียอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้เราดูสัญญาณ ถ้าสัญญาณอนุญาตให้เราผ่าน เราถึงจะผ่าน ถ้าเกิดสัญญาณไม่อนุญาตให้เราผ่าน เราจะฝ่าไม่ได้นะครับ แล้วหลังจากที่เราผ่านสัญญาณ เอ็น จี ที ทู เอส แล้วเนี่ย มันจะมีสัญญาณอีกตัวหนึ่งชื่อว่า เอ็น จี ที ทเวล เอส ตัวนี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่เสีย ทางศูนย์อนุญาตให้เราฝ่าสัญญาณนี้ไปได้ครับ แล้วพอไปถึงที่สถานีแล้วเนี่ย ให้เรารับผู้โดยสาร แล้วก็กำหนดเวลาออกจากสถานีที่เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที ก็คือ สองโมงเย็นกับอีก สิบเก้านาทีนะครับ รายละเอียดตัวนี้เนี่ยเราต้องฟังเขาดีๆให้ละเอียดเลย ทำมั่วๆซั่วๆผิดพลาดเนี่ย เท่ากับฝ่าฝืนคำสั่งเขานะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมทุกท่าน ดูชีวิตการทำงานของคนขับรถไฟที่อเมริกา การสื่อสารเป็นยังไงครับ รู้สึกว่าค่อนข้างจะซีเรียสแล้วก็หนักอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ ครับนั่นก็คือสภาพงานความเป็นจริง อันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูแค่สองทริปแรกนะครับที่ผมทำงาน วันหนึ่งเนี่ยเราจะขับอยู่ประมาณ เจ็ดถึงเก้า ทริป ก็การสื่อสารเนี่ยอันนี้ก็เป็นแค่เบาๆนะครับ รายละเอียดมันก็ยังไม่เยอะมาก ทุกอย่างที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ย คนที่ทำงานขับรถไฟทุกคนจะได้ยินคำพูดเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยหูเราจะต้อง alert ตลอดเวลาในการที่จะฟังว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างใน track ที่อยู่ข้างหน้าและอยู่ข้างหลังเรา เราจะต้องรู้ว่าเพื่อนร่วมงานเราเกิดเหตุการณ์อะไร เพราะว่ามันจะกระทบถึงเรา เวลาเราพูดอะไรไปเนี่ยเพื่อนร่วมงานก็จะได้ยินเหมือนกันหมดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขับรถไฟเนี่ยการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ และเราก็ต้องเรียนรู้ให้ไวว่าเกิดอะไร เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำงานไม่ผิดพลาด ถ้าใครสนใจอยากทำงานขับรถไฟก็ยินดีนะครับ อยากจะมีเพื่อนร่วมงานด้วย คือจริงๆแล้วงานนี้มันเป็นงานที่สนุก การขับรถไฟเนี่ยสิ่งที่ยากลำบากก็คือการเทรนหูเราที่เราจะฟังในเรื่องของการสื่อสาร ขับรถไฟเนี่ยโอ้โหมันต้องฟังเยอะมาก มันไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียว เราต้องฟังแล้วจับใจความให้เข้าใจด้วย แล้วมันเกิดขึ้นตลอดเวลาครับ วิทยุเราต้องฟังตลอด แม้ว่าเราจะพักเบรก เราจะเข้าห้องน้ำหรือยังไง เราก็จะต้องฟังวิทยุตลอด เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเนื้องานเรา แล้วเขาก็จะโทรเรียกเราได้ตลอดเวลา ทำงานเราได้เงินในทุกๆวินาที ไม่ว่าเราจะทำอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานเนี่ยการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญ วันนี้ก็เอามาลงให้ฟังเบาๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่รับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครฟังจนจบหรือเปล่า ถ้าใครสนใจอยากจะติดตามเรื่องราวของคนไทยขับรถไฟที่อเมริกา และในเรื่องของคนไทยขับรถเมล์ที่อเมริกา ก็สามารถติดตามได้ทางช่อง LifeIn AnotherLand นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับฟังจนจบ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ